เอาเลยฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน State of Decay ภาค1นะฮะ คือจะมาบอกว่าอันนี้เป็นซีรีส์ใหม่นะครับ ต่อจาก The Evil Within นะฮะ แต่ว่าก็จะมีให้ดูไปพลางๆนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆฮะ จนกว่าจะจบเกมนะ
Shit, man! Holy shit!
Hold on, I'm coming.
มาถึงก็เอาเลยเหรอ
Dude, I think these guys want to eat us!
อุ้ยซอมบี้เยอะ นี่แน่ เป็นไงเพื่อน
You okay?
โอเคฮะ คือมันให้เรา ไป
What the hell, man? We're gone 2 weeks and what?
เดินไปบ้านสัก หลังนึงฮะ
Everybody takes up cannibalism?
ผมก็จำไม่ได้เหมือน กันว่าบ้านหลังไหน
Beats me. Here they come!
คือเกมนี้ผมเล่นจบแล้วนะฮะ จริงๆ เล่นจนแบบได้ของทุกอย่างอะไรประมาณนี้ ผมเลยกลับมาเล่นดีกว่านะ อย่างน้อยเราก็
Hold up.
ให้คนดูได้ดูด้วยในช่องเรา
Shit, these guys look messed up too.
Yeah. Stay low and keep quiet. Maybe we can get past them.
โอ้ย ตัวบั๊กไปอยู่ในหิน อ้าว What the fuck อะไรกันนี่ นะครับ มันก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นภาคแรก คือเกมนี้นะครับ ตัวละครเราถ้าเกิดตัวละครเราตายก็จะไม่เกิดใหม่แล้วนะ คืออันนี้ก็ต้องระวังเลยนะครับ ว่ามันไม่เกิดแล้ว ก็ต้องรักษาชีวิต
Here, help me move this against the wall.
โอเค มาแล้วเพื่อน โอเคฮะ อันนี้มันก็คือแบบว่าพวกผู้อยู่ชีวิตรอดนะ ก็จะเหลือประมาณแค่นี้แหละ 3 คนนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราสามารถหาใหม่ได้ อันนี้คือของอันไหนที่จำเป็นก็หยิบไปนะฮะ มันมีแค่เนี้ย <laughs> ที่มันจำเป็นจริงๆ อันนี้มันก็ให้เราไปสอดส่องนะ
Looks like a good vantage point up there.
เราก็ต้องไปสอดส่องนะครับ เซิร์ชหาว่ามีที่นี่มีอะไรบ้าง
I'm there.
คือมันก็ search หาไปทั้งหมดนะครับ ว่าที่นี่มันมีอะไร มันก็จะ search หาไปเลยว่าอันนี้บ้านเรา อันนี้รถ อันนี้มีกลุ่มซอมบี้อยู่ใกล้ๆ อันนั้นเนอะ
Guess that's all there is to see.
โอเคหมดแล้ว
You hear that?
เฮ้ย
Gunshots. Yeah. Guess we're not the only ones having a bad day.
เหมือนตะกี้เราได้ยินเสียงปืนนะครับ เราก็ต้องตามเสียงปืนไป โอ้ตัวสไลด์ลงอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ มันบอกให้เรากดตัว M ครับ ให้เราไปหา อันนี้ก็จะเป็นกระสุน เป็น supply นะครับ โอ้ เดี๋ยว พี่บี้ โอ้ ตีไม่โดน เยี่ยมไปเลย นี่ครับ เราต้องไปเช็คตรงนี้ คือไอ้บ้านที่มันเห็นปรากฏอยู่ในนี้ คือเราสามารถเข้าไปได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือแบบเป็นเกมที่ดี ว่าไง นี่ หัวระเบิดเลยจ้า ว่าไง โอ้ โอ้เยี่ยมมากเพื่อนคือเราก็ต้องหาแบบพวก ของอะไรอย่างงี้ด้วยนะเราไม่สามารถอยู่ได้ครับอยู่ได้แบบของตั้งแต่เริ่มแรกจนจบเกม เพราะว่าของที่เรามีมันจะมีวันพังนะฮะ โอเค เปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว
All quiet here.
ตอนนี้มันให้เรากลับไปที่เวฟเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิมันให้เรากลับไปที่ เขาเรียกว่าอะไร safe zone ของเรานะฮะแต่ว่าผมไม่อยากกลับ เราจะหาของแต่แถวนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไม่อยาก spoil ว่ะแต่ว่า อุ้ยอะไรของ มึง
I'm not alone.
ผลักติดกำแพงเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เพื่อเราเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมี บุคคลที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว เราสามารถดูในแผนที่ได้นะครับ นี่โผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย โผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเพื่อนเราจับล็อกเลย โอเค วิอะไรตื่นขึ้นมาไหมตื่นขึ้นมาไหม โอ้โหที่นี่มีของเอ้าเขาเป็นอะไรเนี่ย เหยียบหัวเลย เราสามารถกดชิปเพื่อเร่งของได้ โอ้เราได้ไม้กันเนื้อโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ว่าไงว่าไง ว่าไงจะที่รัก นี่ไม่ ตีแบบ โดดเหยียบหัวเลยโอ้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 เยอะเยอะ แล้วไอ้ตัวนั้นมันทำอะไรวะนะ ไอ้ โอ้ยโอ้โหโดนกัดคอ อุ้ยตรงนี้ไม่มีของ ว่าไงเพื่อน
I need a breather.
คือถ้าเกิดตัวละครเราเหนื่อยนะครับมันก็จะเดินล้าๆอย่างเงี้ย จะเดินช้ามาก
All quiet here.
โอ้มีของให้เก็บเพียบเลยครับ โอเคครับมันไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมว่าเราควรจะกลับบ้านไปเอาไม่ใช่สิกลับบ้านไปเก็บของก่อนแล้วค่อยไปเอา supply กระสุนนะฮะ ว่าไงว่าไงพี่ว่าไงพี่พี่สองคนเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นไม่เอาไม่เอา เฮ้ยพวกเราโดนตีป่ะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเราเก็บของก่อน เอ้าตะกี้เห็นมีคนนึงเจ็บนี่น่าจะเป็นคนนู้น เดี๋ยวเราเก็บ อันนี้ก่อน อันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วนี่เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตีดิ นั่นแหละ มันมีตรงนี้นะ แล้วก็แคมป์ โอเคเราไปแคมป์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวบ้านตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไป ยังไงพี่ fighting 3แล้ว skill มันจะ up เรื่อยๆนะครับ ดูจากตรงนี้ นี่ไง คนนี้มันเจ็บ เขามีแต่พวกอาวุธตีใกล้ ไม่มีปืนเลย คนนึงใช้กระทะ คือผมชอบระบบเกมนี้มากเลยนะครับ อะไรที่เรา search ไปแล้วมันก็จะขึ้นกากบาทไป คือเราไม่ต้องไปหาแล้ว เพราะมันไม่มีของนะครับ โอ้ มันเป็นอะไรที่ดีนะ อะไร เดินมาไหม อันนี้คือเราไม่ทราบว่ามันมีของอะไรไหมโอเค ของมันยังไม่ search นะฮะ
We're not alone in here.
เราเก็บไปเลย เดี๋ยวเพื่อน
Lucky they didn't hear that.
อุ้ยได้กระเป๋าใหญ่ฮะ ก็ได้ปืนใช่ไหมได้ปืน โอเค เดี๋ยวเราติดตั้งกระเป๋าใหญ่ โอเค ได้เพิ่มมาอีก2ช่อง เอ้ย เดี๋ยว มันมีอีกกล่องหนึ่งนี่ มันยังไม่ขึ้นกากบาทเลย แสดงว่ามันยังมีอยู่นะฮะ อยู่ไหนวะ อันนี้ไง โอ้ นี่เป็นน้ำมันเหรอ โอ้ ได้ระเบิดโมโลทอฟครับ คือเป็นอะไรที่ดีมาก โอ้ ได้กระเป๋าครับ
Nice.
วันนี้คือแบบดีมากนะ ได้กระเป๋าไอ้อันเนี้ย น่าจะเป็นกระเป๋าใหญ่ที่สุดในเกมแล้วมั้ง ที่ผมคิดนะ มันน่าจะกระเป๋าใหญ่ที่สุดในเกมละ แต่ว่าคือประเด็นของเราอะ <laughs> มันมาติดอยู่ที่เนี่ย มันนานเกินไป เดี๋ยวผมคงต้องแบบเร่งมือหน่อยนะฮะ เฮ้
Colton?
โอ้ยมีคนอยู่ฮะ มีคนอยู่ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว โดนลูกกินโต๊ะ
Here they come!
เดี๋ยว เพื่อนโดน นี่ โอ้โห man of the match ว่ะ โอ้ย เพียบเลย โอ้แย่ฮะ แย่ฮะ เพียบเลย เดี๋ยวกูเหนื่อย เยี่ยม เดี๋ยวฝั่งนู้นเยอะมาก เอา มีปืนเหรอ อ่ะ ยิงงี้ ยิงให้ดูหน่อย ได้ไหม โอ้โห ลูกซองระยะไกล โอ้โห ต้องออกงานมั่ง ออกงาน โฮมรันเลย โฮมรัน เอ้ย คนนี้ขอจัดการ ไม่ได้ เพื่อนเราก็แม่นเกิน เอาไหน อีกตัวหนึ่งอะ
Jesus, dude, they're not slowing down.
อ๋อ ฝั่งนู้น โอ้โห แม่นมากครับ
Holy shit, are you okay?
สนใจมาอยู่ด้วยกันไหม
You mean aside do deal?
คือตอนนี้มันให้เรากลับไป ที่
A little busy for that, though. Where were we?
safe zone ของเรานะ ครับ
Me and a couple guys from the unit came up here to...
โอเค มาถึงแล้ว
What the hell?
I thought you said you had survivors holed up.
โอ้ my god
They were fine just a minute ago.
หัวขาดเลยครับคนนี้
Obviously not anymore.
คือไอ้3คนนั้นครับ มันตายแล้วฮะ มีเรื่องไม่ดีแน่ๆว่ะ
He's gone.
คิดว่างั้นนะ
What the hell, Ed?
To check his ID,
เฮ้ย
for Christ's sake.
ตะกี้มึงจับหัวมันเหรอ อันนั้นไงกูว่าแล้ว ว่าแล้ว นี่ไงตามเลย4คนไปแล้วแม่ เอ้ย มันให้เราช่วยเหรอ
Help me! Ah!
That guy was dead. I swear to God, that guy, he was dead.
นี่ไง
How the hell does that happen?
I don't know, man.
อย่าไปยุ่งกับคน ตายครับซอมบี้
Doesn't make sense.
We can't stay here.
พวกนี้กลายเป็นซอมบี้ ถ้าเกิดหัวไม่
Come on,
ขาดก็คือมันยังมีชีวิตอยู่
let's grab what we can and get moving.
<laughs> โอเค มันให้เรา escape แล้วครับ คือตอนนี้เราเก็บของอะไรได้เก็บไปเลย
Where the hell am I gonna carry this?
โอ้ กระสุนเหรอ เอามาเลย เรามีกระสุนช้าแล้ว โอเค ไปกันนะครับ เริ่มเดินทาง เดี๋ยวเหมือนตอนที่เรา search หานะฮะ มันจะมีรถอยู่คันหนึ่ง นี่ไงรถ เดี๋ยวเราตรงนี้บ้านหลังนี้สามารถเข้าได้ เอ้ย มีพี่บี้
So, where are we going?
I don't know. I guess we just head to town and try to find somebody.
พี่ บี้เหรอ อุ้ยอุ้ย
Yeah, or
โอเค โอเค ไม่มีใคร รู้
well, I kind of took that guy's walkie-talkie. Maybe we could lay somebody on that.
อือหื อ มั่วเฉยเลย เอาอยู่ดีเป็นอย่างนี้เฉย โอ้เยี่ยม
I don't know. I figured if he had a radio, there must be somebody on the other end.
โอ้โห สุดยอด
So you robbed a dead guy,
โอเค search เลยฮะ
and you expect his friends to help us out?
มันอาจจะ มีของอะไรก็ได้
Wait, who says they're his friend?
โอ้ยขวานเหรอ
I mean, maybe they didn't <laughs> even really like the guy.
อันนี้เป็น flare ใช่ไหม
Dad?
อันไหน ดี อันไหนดีควรทิ้ง
Dad, are you there?
Oh.
อุ้ยอุ้ยพี่บี้มา พี่บี้มา เดี๋ยวคือผมเปลี่ยนตัวไม่ได้ โอ้เสียดายของอะอยากได้มากเลยอะ อันนี้ โอ้ กระจอกว่ะ <laughs> ไม่ต้องไปใช้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นมียา มันยาใหญ่ อันนี้เก็บแล้ว โอเค โอเค เราสามารถนั่งรถมาเลย มาขึ้นรถมา โหเยี่ยม คนเจ็บนั่ง <laughs> หลังรถ พระเจ้า อย่างนี้โดนตัวอะไรกระโดดเฉี่ยวมาตายแล้วเนี่ย เอาละฮะ ทางขาด ชิบหายละ แย่ฮะ ทางขาด
Maybe not.
ทำไงดี
Let's head down the bank.
แสดงว่าต้องมี ทางนั่น
Might be a place for us to cross on foot.
ไงฮะตรงนั้นปีนได้ โอเค มา ถึงเวลา ต้องปีน
Incoming!
อุ้ย หนีฮะ หนีฮะ ไม่ไหว ไม่ไหว เจ็บหนึ่ง โอ้โห เยอะ โอเค มันมีตัวเดียว เดี๋ยวนี้หนีดีกว่า หนีดีกว่าเพื่อน หนีดีกว่า หนีดีกว่า เออ อันนี้สามารถ spacebar มันจะเป็นช่วงสอนเราเล่นอยู่ฮะ โห ตายเออ ใครวะน่ะ กระโดดปีนขึ้นไป
Haven't been at church? What the hell's happening around here?
You haven't.
Bull tried to eat us.
It started, what, 12, 13 days ago? People who die,
โอเคฮะตอนนี้คือมันให้เราไปหา
they don't stay dead.
safe zone อันใหม่ ครับ
They come back as one of those things.
อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเราไปขออยู่
I told you that guy was dead.
อาศัยด้วยเนาะ
Seems like the only way to stop them for good is with a shot to the head.
โห อันนี้ เราขอแบบแวะเลย
Anything else, they just keep coming.
So you're saying those things are
เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย
zombies?
มาทำไมเนี่ย
I don't know. Maybe it's some kind of messed up super virus.
Maybe.
นี่ไง อุ๊ยอะไรเยอะเยอะเยอะ ไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวมีพวกกูมีพวก อะไรอะไรอะไรทำไร โหหัวแตกไป มา ไม่ อะไรครับอะไรครับมีซอมบี้หนีหนึ่งอัตราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยหูยเต็มเต็ม โอเค โฮมรันเลยจ้า
I don't know. Maybe it's some kind of messed up super virus.
ปวดท้องเลย โอเคฮะมันทำให้ผมรู้ว่าเราไม่สามารถเก็บของได้ที่นี่ฮะคือเราต้องไป หา safe house ก่อน แล้วค่อยมาเก็บรอบ2โอเคเข้า ตัวภายในหมู่บ้านแล้วครับ
I don't know yet. Dude, it's her dad. You want to confess that we killed her father
โอ้ รถเป๋รถเป๋
and stole his radio before they patch you up?
นี่ไง เหินขึ้นไปเลย
Yeah, okay, maybe we leave that part out.
เยี่ยม เป็นการ เหินที่นิ่มที่สุด อันนี้ครับมีคนอยู่ด้วยโอ้โห ดีละ
Lily, did you invite these strangers?
ขออยู่บ้านหน่อยได้ไหม โอเคคือตอนนี้เราก็สามารถเข้ามาอยู่ในนี้ได้แล้วโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมาก
Appreciate the hospitality.
เยี่ยมเลยฮะคือเพื่อนเรามา
Do not forget to entertain strangers,
นอนพักแล้ว โอเค
for by so doing,
เพื่อนเราไม่เป็นไรละ
some have unwittingly entertained angels.
นอนพักตรงนี้นะ ใจเย็นๆนะ
How about that?
โอเคเราก็สามารถเข้ามาอยู่ในบ้านนี้แบบเต็มตัวได้เลยนะครับคือผมเลือกไปมองตรงนี้ฮะเราสามารถสร้างอันนี้ได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบพวก option เสริมครับมันเป็น option เสริมเราสร้างไปเลยฮะโอเคฮะเดี๋ยวผมคงต้องจบ part นี้ไว้ก่อนนะครับ โอเคฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันต่อ part หน้าครับสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ